มายังน่ะเอาพริกมาสิอีกนี่
อ่ะพี่น้องเอาให้เพิ่นอยู่
ป๊าดโธ่
โอ้มีพี่น้องอีก
อันพี่น้องเพิ่นเจ็บเพิ่นเอาให้
พี่น้องในห้องหมอแหละก็เจ้า
เอาให้
มา
มาแล้วบัดนี้ก็เจ้าสิเมื่อแหละ
ข้าวสารพร้อมเนาะ
มามา
ก็เจ้าเอาให้
มา มาได้เรื่องกันเอา
โดยลืมกันเอา
โอ้แต่พี่น้องเนาะโอ้
ก็เจ้าสิเมื่อแล้วก็เจ้าเอาให้ครับเอาข้าวสารให้พ่อหมอตา
เออดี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 ปั่นกัน
โอ้ยตายผักเงียกแล้วเขาใหม่พี่
โอ้ยอย่ามันบ่เป็นหยังดอก
ฮะ อ่ายันมัน
ตาไม่ตู้
ปีมันปี
เราสิพังก่อนนะ
โดย
โอ้เนาะ
แนะนำให้ไปอันเวียงจันทน์พุ่นเนาะ
อื
อ้าว
หัวคอเพิ่นนั่นอยู่นี่นะมันอันกระดูกโป่งนะแล้วมันสิตันทางเฮากลืนเข้านี่เด้
ม บ่
เป็นกระดูกโป่งอยู่ในลำคอ
แม่นแม่นเป็นกระดูกโป่งอยู่นี่นี่นี่อยู่อยู่กระดูกปอดเฮากระดูกสุดทางนี้นะ
อืม
โอ
โดย
้
แล้ววันนี้ก็เป็นปอดอักเสบปอดอักเสบปอดบวม
อืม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 อ่าโทษเนาะพี่น้องเนาะดอกไม้อ่าน้ำแคมหัวนะบ่ฮู้ว่าชื่อมันพี่น้องเอ้ยแดงงามคักกันเลยสามีเจ้าก็ฮู้อยู่บ่มันชื่อหยัง
ถ้าแม่ว่าดอกสงกรานต์
ดอกสงกรานต์
เอ้ามันบานตอนสงกรานต์เด้จ้ะ
โอ้เนาะโดยสบายดีเด้
สบายด
อี โดยโดย
บ่เวียดมาแล้วบ่จักหมูจักหมาเห่าดัง
โอ้ย อ่าบ่าวเหยียดก็มาแล้วเนาะบัดนี้โอ้ดอกสงกรานต์ว่าซั่น
แม่น
บ่ตาก็เห็นอยู่หัวมันน่ะเป็นปุ่มๆปุ่มๆปุ่มๆมันนะ
แม่นมันเป็นไข่หัวหวานหั้นนะหัวใหญ่
อ่าทางสาคิงคำเพิ่นถามอยู่ได้แต่ว่าบ่ตาก็บ่ฮู้ชื่อมันคือกันเพิ่นอยากได้
ๆโดย อันอันนี้ถ้าแม่ก็บ่จักชื่อดอกถ้าแม่พาเอิ้นว่าดอกสงกรานต์เพราะมันสิบานแต่ช่วงสงกรานต์หั้นนะ
อ่า อื มอืมอืมอืม
แล้วมันก็ยุบลง
พอดีแล้วฉันเนาะถ้าว่าเพิ่นอยากได้ก็กลนเอาด้วยแหละหัวมันมันมันอ่ามันโอ้ยน้ำพืชมันนี่
แม่น แม่นเบิดอันอันนี้แหละมันขี้ร้ายเพราะว่าเราเฮ็ดกำแพงแล้วเราอันขุดหัวมันเด้ตอนนั้นนะ
เดี๋ยวเป็นยุ่มเป็นยุ่มอยู่
ตอนเราเฮ็ดกำแพงนะและสูงสุดของอันเรือนเพิ่นนะเพราะว่าเอานำกันเด้
อื
คือซีซีแท้บัด
มโดยโดยเอาเนาะบ่เวียกคือเชซ้ายเชขวาสบายดีเด้อ
เมาลมเมาลม
บ่แดด
โดยสบายดีใช้น้องแววตาทอนโตบ่
สบายดีเนาะ โอ้ยยอมก่อนเพิ่นว่าไปไกลก็ดอก
<laughs> พ่อคืนเทือดได้เวียกได้ทอนโตแล้วเนาะแววตาเนาะเพราะว่าไก่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันไกลร้อนก็ร้อนทางมันก็บ่ได้ค่อยดีปานใดเนาะเพิ่นไป
อืม แม่นวันนี้อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าชวนทางทีมงานบ่กูคนนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าที่แน่ๆนี่คือสิได้
โดย
ไปสองคนกับบ่าวเวียดเพิ่น ที่แรกก็ว่าสิชิ่งคนเดียวแล้วโทรถามบ่าวเวียดเบิ่งก่อนว่าซั่นเห็นสาววันเพิ่นโทรมาคือสมอยเลย
เพราะว่าน้องแววตาเพิ่นน่ะชวนลงไปทางเฮือนตู้พัน
อ่า เอาลงเอามาน้อยเพิ่นบ่
แม่
<laughs> นำไปตู้พันอ่าปั่นมาให้เลี้ยงแล้วบ่มีข้าวพี่น้องเอ้ยเนาะมาแล้วหลายโตแล้วบ่มีข้าวแล้วก็พอดีว่า สิอ่าแบ่งขึ้นมาเลี้ยงแล้วก็เอาข้าวเอาน้ำแหละเนาะให้เราพี่น้อง เอาจังใดก็ทางบ่ต้าเองก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุหูสุคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทาง
มีอะไรบ้างเลย
นี่เด้
ต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ย
วุบเลยเด้
อ่าตอนนี้ก็
นั่นน่ะ
อยู่ในช่วงบรรยากาศตอนอ่าเก้าโมงเนาะก็สิลงไปรับเอาเอ้ยเวียงเพิ่นอยู่ห้องหมออยู่สวรรค์
วุบเลย ยิ้มมันนะ แบบเฮานั่งย้อนเลยย้อนมันลงเลย
แล้วก็สิขึ้นไปส่งเพิ่นอยู่บ้านนากระทิงเนาะอยู่เมือง
ไปมือหนึ่งคือมือหนึ่งเลยเด้
อาสะพรพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าไกลพอสมควรอยู่ก็
นั่งย้อนรถมันเป็นเลย
อ่ากลับไปกลับมากลับลงสวรรค์ไปพุ่นมีอยู่เกือบปัดโตร้อยเกือบสองร้อยกิโลพี่น้อง อ่าโธ่
หนึ่งมาทางยากอีกเนาะ
แม่นแม่นหัวคิดหัวกลวยไป
ขี่ไป
ไปซะเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นการทักษะเสียเวลาเดี๋ยวสิพุ่นแหละลงไปหับทางเอื้อยเวียงเพิ่นก่อนมื้อนี้ทางบ่จิตก็ ยังพาอ่าคุณภรรยาไปซื้ออ่าเครื่องแล้วก็บ่ได้ไปนำเด้อว่าซั่นทางบ่แซนก็ ยังติดธุระอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็สิไปสองคนกับบ่เวียดเพิ่น ไปซะเฮากะ
เดินทางบ่
อ่าโดยโดยเดินทางแล้วบัดนี้เนาะโดยสบายดี
สิ
สบายด
แม่ปุ้งี แข้งบวมขึ้นบวมขึ้นเนาะ
เดินทางปลอดภัย
นี่ก็
อ่าบ่
แตกแล้วไม่ดีเลยนี่
เป็นนั่งย้อนแต่มันอ้วน
เฮ้ยแกไหม้มาเลยเมื่อเช้านี่เนาะ
เพิ่นเอาคืนมาไหม
อ่า เอาพื้นมาเลยพี่น้องเอ้ย
เจ้ามาเชียงใหญ่ก็โดกเรียแท้
ว้ายเอามาไว้ใช้บนแห่เด้
โอ้เห็ดบ่คือโพดใหญ่ก็ใหญ่โพดเจ้าก็
ใหญ่โพดบ่ มันสิเป็นพื้นลงเตาเลยบ่
จังได้ใจสิพายเนาะดังไม่คิดได้
อันนี้ได้
ดึงว่าไม่ยังเป็นน้ำอยู่ได้นี่
มันมีสองสามท่อนพูนนะคอยเลือกเอาเท่านี้แหละวะ
กันคือตัวนี้เนี่ยคืออยู่ตัวนี้เนาะมันเป็นงามเป็นหยังอันนี้ประเทศจุลูอยู่ห้องมีงามมีเชะ
ตัวนี้มันตันโพดดิ อืม ยาวัด
แต่ได้ผ่าเอาอะไรของหมดกบเนาะเอาต้นหนึ่งเลย
อืม อ่าให้
รถหนึ่ง
ให้ถ้าพ่อเพิ่นช่วยเฮ็ด ขั้นบันไดเลย
เออมันบ้านน้องจิตใจเพิ่นนะบ่
อ่ายังหาแม่มันบัดนี้
โอ้คักก็แล้วนะเด็กต้องแล้ว
ว้ายไม่
ก็เจ้าพบไปแต่พี่เพราะเฮ็ดว่าแล้วก็เฮ็ดแล้วคือตอนนั้นน่ะไปเอ้ผมแดงเจ้าคักจังเนาะ
อ่า เนาะ อ่าเพราะว่า
เอ้ผมแดงเอ้ผมทองนะ
ยังหาลำมันพี่น้องถามว่ามีบ่ไม้อยู่ในอันบ่อนเพิ่นขายมีไม้หน้าสิบห้าหรือว่าไม้แข้งห้านั่น
แต่ว่ามันก็สิบ่เนื้อคือไม้เฮาซอยอีกเนี่ย
มันบ่มีไม้ดูไม้แดงได้พี่น้องเนาะมีแต่ไม้ยางไม้แค้นถึงน้ำมันก็เปื่อยนะเลยเอ้าให้ถ้าพ่อเพิ่นช่วยให้แล้วก็
แม่
ให้ทั้งน้องแววตาแหละเนาะให้ค่าฟืนค่าไฟเอาก็พอว่า ไปจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะลองไปติดตามรับชมพุ่นแหละอ่าทาง อ่าไปหับไอ้เวียงเพิ่นกับแม่ก่อนเนาะอาการเราดีขึ้นแล้วบอกว่าสิลงไปเยี่ยมแล้วก็ไปลงไปเยี่ยม อ่าพอดีเมื่อวานเราโทรมาแต่เมื่อวานนี่พุ่นแหละ เมื่อวานนี่ก็ยังบ่ได้ว่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโธ่ เอ้าดิ แดดแดด อ่ะมาเหียเนาะจับไม่ค่อยเนี่ยจักเล็กจักหน่อย พออ่ามี คลิปลงพี่น้องเอ้ยแต่เช้ามื้อนี้ยังบ่ได้ <laughs> ยังบ่ได้มีคลิปลงคลิปอยู่
ชีวีได้ข่อยก็ได้
อ่าตัวว่า
จนอยากให้โอ้ย
วิวกะเนาะโอ
วานนี่ ห้นึ่งชั่วโมงสาวคนหนึ่งชั่วโมงสามสิบคนเอ้ยสองชั่วโมงสามสิบคน
ย
พูดพูดดอกนี่วะ
ว่าอะไรกันเงิน
จนว่ากันกับชาวบ้านว่าสิอยู่ต่อได้อยู่บ่นี่วะ
เงินจนบ่ตีงว่าซั่น
อยู่จงพ่องเลย
อ่าเนาะ เอาแหละพี่น้องเอ้ย จังใดก็ช่วยเข้ามาเบิ่งมาชม
อ่ะลอง ลองเบิ่งหั่นนะคันว่าไปเบิ่ง จักอาทิตย์สองอาทิตย์ยังอ่ะสองสามชั่วโมงเก้าคนสิบคนอยู่คือเก่าก็เยอะเนาะ
อาจจะ
เอาเยอะว่าพอได้แล้วบาทนี่เนาะหาทางแล้วข่อยกับบาทนี่
ถึงแล้วเนาะ ไปเดินยังอ่าไปไทยเก็บอันมักพริก
แม่นแม่น เก็บมักพริกมักเขือพุ่นแหละบ่จาก
เก็บมักพริกมักเขือ
บ่อยากจากก็ต้องได้จากแล้วข่อยว่าบาทนี่
อย่างใดพี่น้องมันถ้าว่าเฮาสิหาแบบว่าจังใดแบบได้มีเงินเก็บเงินโฮมนี่บ่ต้าบอกเลย อ่าหาให้มันรอดแต่ละมื้อก่อนสินะ
แม่นแม่น
สำหรับผู้ที่ยัง บ่มีรายได้อ่าจาก YouTube อ่านานะ สองสามเดือนได้เทื่อนึงอ่าคือเขาเว้าเวียดเพิ่นนี่ก็ โอ้เนาะก็บ่ตินะ
ตรงๆเลยสามเดือนต่อเทื่อหนึ่ง
อืมเนาะ โหดโห
แบบเป๊ะเลยสามเดือนต่อต่อสองละ
สาม สามเดือนต่อสองละ
แม่น
บัดไปบัดมันกลัวบ่
แม่นแม่นเอ่อก็คือว่าแล้วก็ผู้ใดเฮ็ดก็คือสิเข้าใจดอกในการเดินทางเนาะว่าแล้วก็ได้ถึงเฮาสิบ่นี่ก็เรื่องอยู่เรื่องกินเฮาแน่แล้วก็เห็นครอบครัวใดแบบว่าเป็นตาให้ก็เอ้า
นี่แหละ
ยืนยืนกันไปช่วยกันไป
อ่าถามถามน้องโมเราอยู่เป็นจังไดน้องโมวะอ่า
ก็นะ
ฮู้ฮู้แล้วบ่อ่า ได้แบบใดฮู้แล้วเราว่านะ
เอ่อ
อ่าขนาดเราบ่ได้ไป อ่าคือเฮาได้หั่น
<laughs>
<laughs> นำไปนี่ห้อย บ่เว้าแล้วมัน อ่าบางคลิปก็โฆษณาบ่เข้าได้พี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
อ่าบางคลิปโฆษณาบ่เข้ามันก็บ่ได้อะนะ
บางคลิปก็ดำจนแหลกก็เอาเลย
แม่ เอฟ ซี เพิ่นก็เว้าอยู่บางคลิปก็โฆษณาเข้าหลายโตอยู่ได้บ่ตาว่าซั่น
โอ้
อ่าบางโตบางนี่ก็บ่เข้า
เดี๋ยวจักเข้าบ่เข้าข่อยบ่เห็นเพิ่นเม่นมาบอกเลยจะม้อยอยู่
อืมนี่เพิ่นบอกอยู่ว่าอันนี้ก็ได้
เออ
มีแต่ว่าสรุปแล้วมื้อนี้ก็ไปสองคนกับบ่เวียดเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าพุ่นแหละไปติดตามรับชมถ้าเบิ่ง
เออ
อ่า อาการของ แม่เวียงเพิ่นก่อนจังใดเนาะดีขึ้นอยู่บ่แต่เราก็เว้าว่าเบิดเงินก่อนน้องเอ้ยว่าซั่น
เออ อืม
ในใจก็อยากอยู่โดนอยู่แหละแต่ว่าเบิดเงินอ่าอยู่ต่อว่าซั่น
เออ เป็นจังได๋ซะเนาะเบิดเงินเบิดคำแล้วก็โย
อ่ากลับก่อนล่ะวะ
กลับแล้ว
หาน้องหานุ่งนี่คือเก่าหั่นแหละ บ่ตาก็จักสิว่าจังใดก็ไปพาเมือคือเก่าหั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ พาไปพาเมื่อเนาะแต่ว่าคล้ายๆโยนเป็นรอบเช้านะถ้าว่าเป็นรอบแลงรอบหยังก็โอ้คือสิบ่บ่กล้าก่อนนะ พอเฮาบืนขึ้นไปบ้านเพิ่นเด้มันบัดเพื่อสิกลับลงมาพอดีบ่ายหนึ่งบ่ายสองพอดี
อ่า คือมื้อนั้นบัดค่ำบัดค่ำลงมาทางนี้อะนะบัดอ่าชาวา
แม่น
ขึ้นในช่วงแลงบัดบ่าวต้าบัด ขึ้นไปค่ำอยู่พุ่นแล้วบัดยังสิกลับลงมาพี่อีกอยู่สินะมันมันเดึก
เออ
มันเดึกหลายก็บ่กล้าได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ามันเดึกหลายก็บ่กล้าไป
แม่น
ไปจะบ่เวียดเนาะ
พบพ่อกันอยู่อ่า
ลงหมอ
โรงหมอบาดนี้
เนาะพี่น้องเนาะตัดภาพมาวันนี้ก็ อ่าอยู่อ่าตัวหน้าห้องหมอพี่น้องเลย เอาเนาะก็ สิให้ทั้งเบาเวียดเพิ่นนี่แล้วจับให้
เอา
อ่าชื่อ
ยิงแต่กำตั้มรถบ่
อ่าห้องหมอสวรรณเขตบ่
โรงหมอบ่
จับ
โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตเนาะแต่ว่าอังกฤษนั่นข่อยก็บ่เป็นดอก
อื ม บ่เป็น
อาจจะโรงหมอแขวงสะหวันนะเขตกันละ <laughs> อ่ะ
ข่อยสิฮักหม้องนี้แล้วบ่
ได้อยู่บ่วะตา
ได้ได้
จ่อแท้
ได้อยู่แต่ให้รถเก๋งเพิ่นออกไปก่อนเพราะว่าเพิ่นยิงยาวเนาะ
โด
เอาทางสิออกเด้
จะเป็นหายเนาะ <laughs> เอ
ไม่ไหว โอ้ยลัดหน้ารถคอยฉัน
อ เอาอีกแล้วดิ
อีกแล้ว
เฮ้ยเนาะ กล้องเจ้ากล้องข่อยมันคือคนละสีบ่ตา
คนละสีบ่
นี่
เบิ่งพี่น้อง
กล้องเจ้าคือแจ้งคักแท้ โทรศัพท์ก็เลยแล้วได้พอแล้วก็ได้โอ้ย
ชอบกันเลยพี่น้อง
เป็นไปอีกแล้วสองสามมื้อเลย
ว่าได้ยินเอื้อยแล้วว่าให้เขามานี้นะ
โอ้เราเอาเขาบนเก่าเขามันนั่นเด้อจีบ่
เออ เราว่าเขาบนน้องลงหันเรา
โอ้โดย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 ใช้บัดนี้ได้เห็นได้สิไปพุ่นได้บัดนี้
อ่า
พุ่นไปยากว่าตะมีทางโค้งไว้อยู่บ่ยาก
เนาะ บ่เดี๋ยวพอตาสิ หดก้นแทบเขานี่แป๊บว่า
โอ้ โดยโดยโดยเอาหนก็หนนะ
อ่า เอาเนาะ จีบจีบ
เงินคนบวกก็ไปได้อยู่บ่ครับ
อ่ะ ได้เขา
เอาช่องบอลกว้างๆนั่นเนาะบ่ตาเนาะ
เออ ผู้คอยเบิก
<laughs> เบิ่งกำนี้ได้ข่อยว่า เออ ยกนี้ยกถอยหลัง เฮ้ย โอ้
ซึบ
ได้บ่
ได้ได้เดี๋ยวอยู่ฐานอีกหน่อยหนึงคอยลงไปหา
นี่เพิ่นมายังครับ
มาเอาคนเจ็บ
มาบ่
โดยโดยมาเอาแป๊บหนึ่งเด้เพิ่นอยู่
เพิ่นคือบ่ คือว่าแล้วเนาะ เด้ๆไปเข้า
เนาะ
ไม่ได้ไอ้ป่ะ
เบิดแล้วบ่
โดยโดยมาแล้วยังอีกอันนึง
โดยโดย
เออชอบ
เออเออชอบ
เนี่ย เนาะยางมาเลยโดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดยโดยมามามา
สบายด
สบายดีลูกีนะ
แดดครับ
โอ้โหเฮ้ยยังเกลียดเรา
ก็ไปเอา บ่ได้บ่ได้
เอ๊เนาะ
ขึ้นข้างหน้า
เจอเบรก
จึงได้
ครับ
เห็นบ่
เบาหวานลดหรือบ่เบาหวานกัน
โดยรถอยู่ประมาณนั้นแต่
อ่า
แต่บวม
ครับ
เออ
ไปย่ำ
ตักเอาก่อน
ได้เนาะตู้เนาะโอเค ได้เมื่อยแห้งบ่ หืม
เมื่อยอยู่ลูก
เมื่อยอยู่
อืมยังเมื่อยอยู่
อ่า
เอาพอย่างได้
อ่าพอย่างได้ เพิ่นว่าจังใดแน่เพิ่นให้กลับลงมาอีกบ่หรือจังใด
เออวันพฤหัส
วันพฤหัสเพิ่นให้ลงมาอีก
เออ เออ
โอ้เอ้าเนาะวันพฤหัสใกล้สิฮอดนี่บ่
แม่นนะ
เพิ่นให้ลงมา
นั่นแหละถามเชเวียงเขาก็ลองละคือว่าวันพฤหัส
อืมลงลงลืมแล้ว
เออ
อ่า
อืมอืมอืม
เนาะ บ่ได้ลืมหยังบ่บ่ได้อันนี้บ่เบิดแล้วบ่บาดนี่
เบิดละบ่เนาะ
เบิ่งดูหั่น
ยังเครื่องเราคือหลายกว่าเก่าจะเต็มกระบะรถเลย เนาะ
มา
พ่อพี่แท้ เนาะ
อันนี้นี่นอนลงได้นี่ฮะนี่ท่านนี่
เฮ้ยเดือเหรอติวเลย
บ่ให้หมุนหมุนติ้วๆแล้วได้นี่
แม่นแม่น
อันนี้นี่
กองแล้วนะยัดบินได้แน่เลยเจ้างามมานะกันเรามีผู้จับ
เนาะบัดยามลมพัดเนาะ เออ และพูดเข้านี่แหละ
โอเค
เครื่อง
เป็นมอนเป็นยังไงจับลุงบ่ได้ถ้าจะบินไหม ลมพัดลมยัง
เนาะปิวได้นี่ หาแนวหนักๆเต่งก่อนเด้อ จะสิตัวใดนัก
อ่าหาแน่นักเด็ก ถ้าจะฟิวได้เมื่อวานนี่น้ำมันจะฟิว
เออ มาอ่ามาเดี๋ยวที่ที่เข่านี่
อ่าตัวยังเด็กน้อยบ่ไต่เชี่ยวน้ำผากระทังนะ
ไอ้
อ่าตัวเอาเมื่อให้เพญี่ปุ่นได้นี่
อ่าหมดแดง
เนาะ
เมื่ออ่าให้มันแผ่พันธุ์เนาะ
นี่ มันเพได้นี่ มายังนะเอาพริกมาสิอีกนี่
อ่ะพี่น้องเอาให้เพิ่นอยู่
ป๊อด
โอ้มีพี่น้องอีก
พี่น้องเพิ่นเจ็บเพิ่นเอาให้
พี่น้องในห้องหมอแหละก็เจ้า
เอาให้
มา
มาแหละบัดนี้ก็เจ้าสิเมื่อแหละ
ข้าวสารพร้อมเนาะ
มามา
ก็เจ้าเอาให้
มามาในเรื่องกันเอา
โดยดื่มกันเอา
รู้แต่พี่น้องเนาะ โอ้
ก็เจ้าสิเมื่อแหละก็เจ้าเอาให้เอาข้าวสารให้พ่อหมอตา
เออดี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  ปั่นกัน
โอ้ยตายผักเนียกแล้วเขาใหม่เก
โอ้ยอย่ามันบ่เป็นหยังดอก
ฮะ อ่ายันมันปีมันปี
โดย
มันบกปีหรอกตีเนาะ มาบาเวียดเนาะขึ้นเบิ่งดูเบิดกันอยู่ตี
โดย
เบิดอยู่บ่
อ่าเบิดกันอยู่หรอวะมันแดดเลย
นัดกันแบกไปแล้วเนาะ
อ่า
จากนี้นะ นี่แหละ
อ่าไข่น้ำมันละ
เอา
อ่าโอเคน้ำ
อยู่บ่
เอ้ยเยี่ยม อ่า
เอาไป
ขึ้นไปเบิ้งขึ้นเบิ้ง
ให้คอยนับตามมาตายเลยแหละ
ไม่สิฮู้ยังตัดละ
โอ้นั่งอยู่นอกนี่
หมดแต่เช้าจนหน่วงเออไม่
เหงาไว้ดอก ไอ้เนาะพี่น้องเนาะ
เออ
บ่อันนี้ก็ตูดไปหน้าอีกนั่นก็
โดยโดย
นี่นะนะเนาะใช่ว่า
มากี่ถุง
อ่า
จัน
พ่อรางวัลที่หนึ่งนี่ชื่อรถตู้รถเนาะบาทนี่ เนาะไอ้วัน มันจังกว้าง
อยู่เนื้อก็อันตราย
อ่าเออเดี๋ยวให้อัดให้ก็ได้ดอก เออเยี่ยม โอเค อ่า ถือว่า ได้เนาะ อย่างไรนั่งสบายอยู่บ่
นั่งได้อยู่บ่เอ้ยวัน
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
ฟังเสียงคือเป็นได้ย่านแท้
เนาะ
เนาะ
หายใจอืดอืดเดี๋ยว
เมื่อยแดดฮอน
แดดฮ้อน
แดดฮ้อนแดดฮ้อนฮ้อนแดด
ฮอนแดด
ฮ้อนแดด
อ่าเนาะ อ่าเป็นยังไงแม่ตู้เพิ่นไข้หรือบ่
อ่าอ่าอ่าปรับ
โดยพอถูเล่าแล้วหน่อย
พอถูเรา
เรากัน
โดย
โอ
นี่ได้เพิ่นนัดเพิ่นแนะมามื้อใดบัดนี้
้
ว่าง
มื้อใดอีกจะได้มาบัดนี้
วันพฤหัสบ่เวียง
โดยวันพฤหัสเพิ่นให้มา
มาพี่ก็ได้บ่ต้า
อืม
อืมฮึจะจับได้บ่
เพิ่นนัดให้มา
ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
อ่ามาเดี๋ยวโจ๊ะก่อนก็ได้ซะเนาะ
อ่าหันหันนั่นออกก่อน ทางอ่างามอยู่ได้อยู่ดอกเนาะบ่ต้าเนาะ
โดย โดย
ได้อยู่ได้อยู่ ขี้ง้ออย่างเดียวพู้นแหล้วบัดขึ้นฮอดเฮือนเพิ่นพู้นแหล้ว
ว่าแล้วก็เอ้ยเวียงก็หาผัวแบบเป็นเจ้าเป็นนายเฮ็ดปูทางใหม่นี่
โดย
เนาะ
กว่าพ่อขึ้นไปหาสบายแน่
เกิดชาติหนาวแล้วเนาะ
เนาะ เกิดชาติหน้าฉันเอ้ยวันเด้อใช่เด้อ
โอ้เอ้ยนี่แล้วเลย
บ่ต้าเจ้าต้องไปถึงทางในบ่ต้า
ลองพี่แล้วบัดเนาะ
ลองไหนเจ้าไปรัดบ่ได้เด้
เพิ่นให้ได้เนาะ
โอ้อ้ายเพิ่นถามสบายดีไปใช้เอาอีกแล้ว
<laughs>
ข่อยเคยพ่อแล้วข่อยย่านโลดข่อย
บ่แฮงได้ติ
เป็นยังไงจะเอากรมการแม่ตู้ เราสิพังก่อนนะ
โดย
เอ้าเนาะ
แนะนำให้ไปหันเมืองจันทน์พุ่นเนาะ
อ
อ้าว
เพราะขือเพิ่นนั่นอยู่นี่นะมันอันกระดูกโป่งนะแล้วมันสิตันทางเฮาคืนเขานี่เด้
ม บ่
เป็นกระดูกโป่งอยู่ในลำคอ
แม่นแม่นเป็นกระดูกโป่งอยู่นี่นี่นี่อืยู่อยู่กระดูกปอดเฮากระดูกสุดทางนี้นะ
อ ม
โอ
โดย้ แล้ววันนี้ก็เป็นปอดอักเสบปอดอักเสบปอดบวม
อืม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 
เพิ่นทันได้ให้เมื่อเนี่ยมีแต่เอื้อยขอเพิ่นเมื่อ
เอา
ว่ามันเงินไขบ่บ่มีเนาะก็เลยขอเพิ่นเมื่อ ขอออกแต่ว่านนี่แล้ว
บอกแต่ว่านี่พุ่น
แม่นขอออกแต่ว่านนี่แหละวันนี้ก็เลยแบบ ว่าเงินค่ารถเงินชาวบ้านหันค้างอยู่ค่ารถนะ
โอ้
แล้ววันนี้ว่าตอนสิออกว่า อันเพิ่นให้ต่อยาเอายาอีกเนาะ
โดยโดย
เพิ่นให้ไปยืดยาเด้อเพิ่นว่าเฮามันเจ็บ
อืม นี่บ่บ่เวียดออกนี่บ่ หาทางออกแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
หาทางออกบ่
แม่น
เดี๋ยวลองลงไปตามซอยก็ออกไปพุ่นแล้วแคมของพุ่นแหละ
แล้ววันนี้นะ
อื
เนาะ
แล้ววันนี้แหละ
ม
ยืนยาว่าเสียค่ายาอีกเบิดเลยเงิน
เออ
เบิดเท่าใดล่ะเอื้อย
เบิดเท่าไรเอ่ย
เออเบิดเบิดหลายอยู่เด้เนาะเพราะว่าเอื้อย หลายสำหรับเอื้อยเนาะ
โดย
เอื้อยอามาตะบี้ทันเนาะเงินนั่นนี่อยู่หัน เงินเงินเอื้อยนั่นล้านหนึ่งแล้ววันนี้เงินสวรรค์อีกอ่ะเป็นสองล้านเนาะ
อื
เงินสวรรค์แล้วออกซอยกันเนาะ
ม
โดย
โดยออกซอยกันแล้ววันนี้เอื้อยก็
แม่นอยู่บ่ว่าตา
จักเนาะ
แม่นอยู่แม่นอยู่เลี้ยวทางนี้ออกได้เนาะ
พี่บ่
โดย
โอ
ลงลง้ข้างได้เอ่ย
ทางนี้ได้
โอ้ลงแคมของเด้อ
อืมอืม
โดยโดย
ว่าตาเด้อ
ตาเขาบอก
อืมอืม
อัน
อ่าเคยไปค่ะ
เฮาไปโดยที่บ่ได้เด้
โดย
ที่ว่าไปตลอดเที่ยวที่ฮอดไส
จังหวะ
ไปจนน้ำมันเบิดหมดบ่ตา
อันฮอด แล้วก็
ได้เนาะ
ยืมโทรยืมเงินอันลูกป้าอีก
โอ้
โดยยืมเงินเพิ่นอีก
โดยโดย
พอดีรวมเบิดกับพอดีหกล้านเนาะเพราะว่าตอน
หกล้าน
หกล้าน
เช้า
อ๋อ
ตอนเช้าตอนแลงตอนเที่ยงต้องได้จ่ายตลอดนะ
อื
ค่ายาแต่ละห้องอะไปยื่นห้องเพิ่นเพิ่นก็ได้จ่าย
ม อืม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 
เบิดรวมเบิดหกล้าน
เบิดหกล้านเนาะ
ยืมยืมเงินเพิ่นนั่น พอดี อัน ห้าล้าน
อื
โอ้
โดย
ม
ยืมเงินเพิ่นนั้นห้าล้าน
โอ้
พอดีหมดเลยหมดอลีอลอนี่น่ะ
เบิดอะไรกันรอบาดนี้
กระเป๋าแม่ไปเถอะเนาะอันยืมเงินมาแล้วก็หา
อ่า <laughs> ก็เลย เลยกลับก่อน
โดย
อ่า
เงินเบิดแล้วก็กลับบาด
โดย
กลับ
นี้เนาะ
เงินเบิดแล้วก็บ่มีหยังน่ะ
ตั้งหลักก่อน อ้ายเนาะ
กระเป๋าแป
เอาแป
ไปซะน้องเดือน
บ่มีอลี
เป็นจังได๋ฉัน
น้องน้องเดือน
อลอ
น้องเดือนเด้ฉัน
มาเบิ่งอยู่บ่
น้องเดือนได้มาเยี่ยมอยู่บ่
โดยมาบ่ได้เพิ่นบ่ให้มาเพิ่นมีไผเฝ้าเรือนโทรหาแม่ก็ให้อยู่จังมา
อ่า อื
มาบ่ได้
ม
กระเป๋าบ่มีหยังเลย
เป็นไดฉันเนาะ
คักขนาดเลยเอ้ยโดยให้เขาให้แม่ดีเศร้าหั้นนะเอื้อยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันยังว่ามีคือพยาธิเพิ่มอีก
พยานหยังบัดนี้
เอาพยาธิแบบว่าปวดปวดบวมหั่นแหละ
อ่าปอดปอดบวม
โอ้โดยโดย
อืมปอดบวมแต่พี่ทันน่ะมีแต่โรคเบาหวานเนาะ
อืม
โดยโรคเบาหวาน
นี่เราบอกว่าความดัน
อ๋อ
โรคความดันเนาะ
ให้กลัวจะขี่ไปลิ้นหนังแท้
บัดนี้หั่น
ยังบ่ตาจะเฮ็ดหยัง
ฮักยังเหรอจะคือไปลิ้นหนังไปลิ้น
บ่บ่แท้
เพิ่นเพิ่นแปลงทางใหม่หน่อย
นิงเนี่ย
โอ้ย
ลงเข้ามาแม่นอยู่บ่นี่เนาะ
เขาว่าจะเลยบนทางอ่าเฮาเคยเขาเขาว่า
จังหวะเด้อจังหวะ
ที่เฮาไปบนตึกหลังแดงๆหั้นนะ
อื
โดย
วันนี้จะพาเขาโคกไกลโพด
ม เนาะเอาชมวิวซะ
เอาชมวิวธรรมชาติบ่
แหน่
โดย
บ่ธรรมชาติปานใดเด้อข่อยว่า เนาะ คืออยู่
จังได๋แม่ตู้นอนใช้เมื่อคืนนี่คือยินว่าออกมานอนอ่านอก
นอนนอก
ยุงบ่ได้หามบ่ ตาย
อดเอาแล้ว
นอน
ว่ะ
เอาแล้วว่ะ
นอกอะไรแบบ
บ่ตะกี้ตะกี้คิดว่าเอ้ยเฮานอนเตียงซื่อๆเพิ่นก็เก็บเงินบ่ซี้อะนะ
เนาะ
อ่า
อันตะบิดหันแบบนี้เนาะเนาะว่าว่าอันเอื้อยนั่นแบบขอเพิ่นออกแล้วจงไว้เงินค่ารถน่ะนะ
โดย
แล้วบัดนี้คิดว่าสิขี่รถโดยสารเมือหั้นนะ เออแล้วบัดนี้เราขอเพิ่นออกแล้วเพิ่นให้ออกแล้วก็ออกเลย
อืม อืมอืมอืม
แล้วบัดนี้เลยยางอันขอออกแล้วเพิ่นให้ออกแล้วบ่ฮู้ว่าสิให้เพิ่นยืนยาอีกหั้นนะ
อืม
แล้วบัดนี้ว่าสิออกแล้วบัดนี้เพิ่นก็เอิ้นใช้ อันยืนเอายาอีกเด้อว่าอันเมตูอันเมตูมานั่นว่ะ
เออ
อืมอืมอืม้
โอ ยไรบัดนี้เอื้อยก็หมดอารมณ์เลยบัดนี้เนาะ
เออ
นี่
ยืนยาต้องเสียเงินน่ะนะ
เดี๋ยวแม่นแน่เนาะ
โดยแล้วก็ บัดนี้เราออกบิดแล้วเด็กสิไปเนอเพิ่นเข้าเพิ่นก็ว่าได้อยู่แต่คือหนึ่งแสนหนึ่งเฮาบ่มีบัดนี้บ่มีปัญญาแล้วพากันนอนอยู่
อืม อ่าเบิด บ่ได้ก็เบิดเบิดเบิดก่อน
โดย โดยหมดโดย
อืมเบิดงบเนาะ
วันนี้ก็พากันนอนอยู่กลางทางอยู่บนเพิ่นปู่อันเหตุย่างกายไปกายมาแหละ
โดย
นอนในโรงหมอแหละนอนอยู่เดินหั่นน่ะ
อ้าวว่า
คืนนี้นะ
เห็นเอื้อยเพิ่นส่ง
บ่แซนเพิ่นก็บอกเอ้ยเอ้ยสู้ๆเด้อว่าโดย
อ่า ได้บอกเพิ่นอยู่บ่
โดยบอกเพิ่นอยู่
อ่า
ว่าสู้ๆเด้อ
นี่บ่ตาเนาะ
นะ
ท่านอาจจะจวดมาบนนี้
อ่า
โดย
ก็อันนี้ก็เพิ่นก็ยังติดเวียกเพิ่นอยู่อ่าบ่จิตบ่แสนก็ยังติดเวียกอยู่ก็เลยเอ้าไปไปสองคนกับบ่าวเวียดนี่ก็ได้ว่ะ
โดย โดย โดย
อ่า
แต่ผู้หนึ่งผู้เดียวมันยากได้เนาะว่าตาเนาะไกลครับ
โอ้ย
ใกล้แล้วตอนน้องกลับมาก็ได้เนาะ มาเนาะ ของใหญ่นี่เอื้อยยังบ่เคยเห็นได้
จำสิตรวจไป
ยังบ่เคยเห็นบ่กลางคืนนี่โอ้ยหุงเต็มเลยนำนี่
นี่นะ บ่บ่บ่ โอ้
อ่าแหล่งท่องเที่ยวแล้วเพิ่นเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวฮะ
แม่นบ่ว่าตา เฮาบ่ย้อนสอนบ่
อืมได้อยู่
ย้อนสอนข่อยย้านนะข่อยนะ
กระดูกอันเมื่อฮอดเรือนแล้วจะให้น้องเบิ่ง
ปิดปีดปิดปีดเด้อเนาะ
เออ
กระดูกเพิ่นอยู่นี่นั้นสิปลง
อื
ซ้ำขออนุญาตนำซ้ำโปมือโปอันนั้นตีนเท่านั้นเนาะ
ม อื ม
แต่เพิ่นว่าว่ามันมันแบบว่ามันสิเริ่มใหญ่อะนะแบบกระดูกยูออกเรื่อยๆนะเนาะ
อืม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 
โดยแบบมันปลงออกเรื่อยๆเพิ่นว่า
จ้าแล้ว แล้วเพิ่นแนะนำให้ไปผ่าตัดอยู่เวียง
ไปผ่าตัดอยู่เวียงโดย
โอ้
แพงบ่ค่ารักษาเพิ่นมีอยู่แม่นอยู่บ่
อันนี้นั่น เพิ่นเว้าว่ามันจะอาจจะแพงอาจจะบ่มีงบแต่ไปบ่ได้เพิ่นเว้า
อืม
แต่เพิ่นให้กลับมาอยู่ให้เฮ็ดใบนำส่งเพิ่นเว้าค่ะ
อืมอืมอืม
แต่แพงอยู่เลยเนาะแพงอยู่
โอ้เนาะผ่าตัดมันก็อ่าหนักหน่วงอยู่นะผ่าตัด
บอกแพงเพิ่นว่า โดยนางว่า แม่น
แต่ว่าตอนนี้เป็นจั่งใดเถอะตุนั่งนิ่งรถบ่ได้เจ็บบ่ได้หยังบ่
โอ
บ่เวลาเพิ่นกลืนข้าวแล้วเพิ่นสิเจ็บ
้
อืมเจ็บเวลากลืนพู้น
นั่งธรรมดาอยู่
อาๆ
มาหอโรงหมอฮะ
เวียง คนว่าเป็นหยังอันนี้ฮะ
เอากระดูกโป่ง
เอออ่านเจ้าของบ่ฮู้บ่ชัง
เออกระดูกโป่งในคอเออบ่ฮู้เจ้าของ
เจ้าเจ้าของหมูพญะบาดนี้เนาะ
แม่น
สงสัยฉีดยาสลบจัก
ย่านอยู่ข่อยเบิ่งนี่
<laughs>
เพิ่นแบบว่าแนะนำเพิ่นบ่ได้แนะนำให้เพิ่นดอกมีแต่ให้เอื้อยนี่แหละฮู้นะพยาธิหยังก็ได้
อืมเพราะว่า ย้านคนเจ็บย้านเนาะ
แม่น
ยังสิเป็นนั่นลมตื่มบ่
อ่าเป็นลม
โดย
<laughs>
เออลงรถเนาะมื้อนั้นก็เพิ่นจนยังซ่องได้เพิ่นเมื่อยเด้เพิ่นเมารถได้เนาะ
อืม บ่กับอ่าเราบ่เคยนั่งอยู่นำนำแอร์ซี้นะ
แม่นแม่น โดย
แล้วมานั่งอ่า
เพิ่นแฮ่งเมื่อยกว่าเก่าแม่น
ถูกแอร์เมื่อยได
โดย
อ่า
ตึกแอร์ให้เมื่อย
แม่น
เพราะว่า
เฮ็ดจังได๋ฉบัดนี้
เพราะว่าบ่าวต้าเคยไปตะบิดตะบ่อีหลีนี่นั่งรถบ่าวคำเพิ่นเด้แต่กี้
บ่จะเปิด จะไปยัง อันไหนเอาลูกต่อ
หน้าจนเหลืองไปพู้นแหล้ว
ได้อะ
เนาะ
อืม
โดย
อา
เราบ่เคยขนาดเอื้อยก็เจ็บหัวได้มื้อนั้นฮะ
อ่าเมื่อยแหล้วหน้าเหลืองไปเด้อ
โดย เราบ่เคยนั่งรถแบบนี้
ไม่ก็เมารถได้ มื้อนั้นแหละ
เออ
แน่มีเพิ่นบอกแล้วเมารถได้เพิ่นว่า
พากันเมารถ
อืม
แม่นๆเอ้าอันนี้
เมารถได้เพิ่นว่า
นี่เป็นของเรื่องธรรมดาได้เมารถนี่ตู้
เออ
เยอะหากเยอะอดเอา
แต่ขนาด
เอออย่าห่างอยู่อดเอา
<laughs>
ดีแต่บ่ปล่อยให้รถบ่ตาจ้ะเนาะ
เนาะ
อย่าเสือไก่ก็เปียกสิรถบ่
โอ้
เอ
ต้า
อ
เลยตกยางเจ้าเนาะมาซ้ำเจ้าก็ได้
คือกันคือกันแบบว่าเรา เราเรานั่งรถตู้นี่แฮ่งกว่านี้เลยรถตู้นี่
โดย
อะไรเขาว่าสิเขาเฉยเวียงเขาอยากอยู่นอกไรก็ยานเมา
อ่า
เอ ออยากอยู่นอก
สำนั่งอยู่นอกนี่เย็นสำบายแต่ว่าตอนนี้มันร้อนบัดนี้
บ่แดดบ่ได้มันแดดหลายเนาะโดย
อ่า
มาแดดมาเนี่ย
ซีไปอีดอกคันมื้อนี้น่ะ
ยันเพิ่น
แม่นหน้าเหลืองไป
แม่น
อีกกันอยู่อันเมาแดดมื้อนี้ก็ได้
โดย
น่ะเหี่ยมเหี่ยมใหม่เข้าไปอีก
คือว่าหั้นแหละนี่ก็เพื่อคือเมื่อพูดนี่มีอยู่อันดับบ่าย
โด
กลัวเด้อบ่ตา
ย
อ่าบัดตอนทางอ่างามนี่ใครแหน่บัดตกทางแดงบ้านเวียงติหัวคิดหัวควาย
โดย
ซี
ไป
ถึงแล้วเนาะ
ซีไปอีกเนาะบ่ตาเนาะ
เอ อ
โดย
ขยักขยอกไปแล้ว
ตอนทางงามที่น่ะอ่าสิบ่นี่ปานใดเจอทางที่ได้เข้าไปบ่คิดว่าข่อยว้ายพุ่งท้องมาพร้อมบาด
แม่น
<laughs>
อ่าแต่ว่ามื้อเช้ามานี่กินข้าวแล้วบ่พากันกินแล้วบ่จั่งใด
โดย อันกินแล้วมีพี่น้องคนเจ็บคือกันเพิ่นเอาให้เนาะ
เออ
เพิ่นรู้เด้เพราะว่ารู้ว่าเอื้อยลมนำเพชรแล้วเพิ่นได้ยินว่าเอื้อยบ่มีเงินหั้นนะ
อืม อืมอืมอืม
เพิ่นเอาให้ข้าวก็เพิ่นจะเมื่อแล้วเพิ่นก็เอาให้
อืมปันปันกัน
ข้าว เพิ่นกระสอบ ด้วย
อะไรกันเนาะ
เพิ่นเพิ่นพอคือสิได้พอได้พอมีแหน่หั้นนะ
อื
เพิ่นมาแต่ไกลเพิ่นมาแต่ปากเซพู้นน่ะเซบั้งไฟน่ะ
ม เอาเพิ่นมาปากเซพูนกัน
แม่น
แต่แต่เพิ่นออกเมื่อแล้วเพิ่นน่ะ
แม่นออกมาแล้วบ่เพชรเพิ่นก็เอาให้
เออ อืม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 
เงินก็เอาให้ในตู้
อืมพอได้เนาะอ่า
แสนหนึ่งพอได้เฮ็ดขวนธงเลา
สาธุพี่น้องเอ้ยเอาบุญนำกัน
มาแล้วเอื้อยก็บ่กล้าเอาซื้อนะมีคนเอาให้เลาแล้วเอื้อยก็บ่ได้เอาซื้ออยู่นำเลาหั้นแหละ
อ่า อ๋อเนาะ ยังว่าอยู่เอ้ยเอาพากันเว้าแซวกันหยอกกับบ่จิตเพิ่นโอ้ยยังตัวเดียวนึงกับบ่ทานให้ปอกจักดิอีหลีเนาะว่า
เพิ่นให้สามแสน
สามแสนบ่
อืม
อยากจะให้ลูกแล้วเอาลงตลอดหัน
อ่า
เออให้ลูกแล้วเพิ่นว่า <laughs> เออคนเออคนหนึ่งนะให้สองคนหนึ่งนะให้แสนหนึ่งบ่
<laughs>
เออ
อ่า
เออลูกบ่อยู่นำเพิ่นเลยตอนให้เงินนะ
บำบำเบอเบอแล้วคนเฒ่าเนาะ
บ่บ่ มีสองคนเด้เข้าไปหาเพิ่นนะ
มันมัน
อืมบ่มันมีโดนแล้ว แต่คนไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็มีมาเฮ็ดงานโดนแล้วได้
อืม อืม แหมพวมเลิกเวียกเลิกงานแล้วซำนี่บุญวัดบุญวัด
โอ้ยเที่ยงเลยเนาะ
เอียงล่ะ
ลงไปได้สิให้ลูกได้เพิ่นว่าให้ลูกตามมาส่งเพิ่นว่าให้แล้วมันลง
อ้ายเนาะ
ซื้อแม่นางซื้อเพิ่นน่ะผู้ให้เงิน
ครับ
อ่าเนาะ
เด้ค่ะแม่
ขันบักเบงนี่ก็บ่เหี่ยวจักเทื่อตากแดดแต่โดนก็ได้
จักไก่จักจังเนาะ
เนี่ยว่า
คืออยู่หั่นบ่มีคนเอาไปกินเงิดอยู่ข่อย
ชั่วเนาะป๊า
แม่น
ด
เลย
เอาพื้นมากล้วยก็เฮาทุบเข้านี่
อืมคักกะเลย
กินโรคเหี้ย บ่ปานใด่
อาคือ คือว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะเป็นสัญลักษณ์อ่าทุกๆวงเวียนทุกๆแยกเพิ่นสิ อ่าเฮ็ดใส่ได้เดี๋ยวนี้นะ อ่าแบบว่าเพื่อความสวยงาม อ่า คักอยู่ยังยังแต่อยู่ในบอนเซโนหันจักเพิ่นสิเฮ็ดหยังจักว่าเพิ่นสิเฮ็ดฮ้านอเมซอนจักตั้งแค่หาบ่ล่ะ
ว่าบ่ว่าตารถบ่ติดบ่โทรบ่
<laughs> ยังว่าอยู่ กว้างคักได้หันก็ได้
เนาะ
กว้างคักอยู่ แต่ว่า แม่ตู้เคยมาบ่สวรรค์ไฮเทคนี่
บ่
อ๋อเพิ่นนี่เนาะเพิ่นสิวาง อ่างานแสดงช่างบ่จัก
เพิ่นรับสมัครอ่าดาวเต้นอยู่เด้
เออ
บ่
อ่ะเอ้ยวันโยรอว่า
เลยบ่ได้ไปสมัครเนาะ
อ๋อ บ่อนไหนซะบ่อนน้องเดือนนั่นเฮ็ดงานน่ะคือว่าอยู่แถวไฮเทค
อยู่อยู่อยู่ซอยนี่นะเนาะมีซอยเข้าไป
เอ่
ใกล้ๆไอ้ติ๊กนี่
โดยแม่น
อ
โอ้
ซอยทางหลังหั้นนี่แหละ
แถวนี้ อืมอืมอยู่แถวนี้ซะเนาะ
โดย
เบิ่งเบิ่ง สายก็หาแนมก่อน
อืม
หาแนมยังบ่ตาหาแนมน้องเดือน
หาแนมน้องเดือน
เงินเดือนบ่เห็นแล้วเนาะเอ้
บ่
ฮะ
ยเป่าเฮือนเพิ่นพุ่นน่ะ
โอ้นี่เด้ศิลปินเพิ่นสิลงมานะนี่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 
อันนี้บ่
เออ
อ่านี่แหละโอ้
บ่วันที่เท่าใดนี่นะเนาะ
จังว่าหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ย พอตาก็ อยู่แถวนี้อยู่นำบ่ได้มาดอก บ่ได้สู่มาเอาแต่ดนล่ะ แต่ข้าวอ่าจินตลาลงมา
วัดทุ
แต่น้อยพู้นแหละอะไรก็ได้
แต่ข้าวได้นะบ่ตา
จนลืมว่าปีใด
เขายังจินทราลงมาพุ่น
แม่นแม่น
จากคนเกาะตัวนะ
เพิ่นลงมาตะกี้
เออ
นี่ลืมแล
พอปี้จินตลามาหันเอ้ยก็ได้ไปได้บ่ตา
วเดี๋ยว เอออะเด
ไปเฮ็ดเวียกตอนนั้นเงินเดือนสองแสนหา
อ่า อ่าโอ้เนาะมาแต่ปีนั้นพุ่นละเอ้ยแต่ก็บ่จักเลยว่าเป็นจังไดจังได เอ้าจังใดคือเว้าแล้วเนาะพี่น้องถ้าขึ้นไป อ่าพุ่นแหละติดตามรับชมต่ออยู่ในคลิป คลิปต่อไปเฮือนเอื้อยเวียงเพิ่นเนาะตอนนี้ก็กำลังพาเพิ่นขึ้นไปส่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่าอยู่บ่ไหวเบิดเงินก่อนเพิ่นว่า
รถเจ้า
อืมเบิดเงิน
ไปเข้าแซงแม่มันหกโมงแต่เราเออ
เออ
เบิดเงินแล้วเพิ่นว่าอ้าวโอเคจะบ่เวียดเนาะจังใดก็ผมมุกขอบใจเบิดสุขุทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีเด้อ
ไปนั่งเธอแบบนั้น
สบายดี
โดยสบายดี
โดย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 
เนาะ